สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็มาแกงเห็ดเด้อจ้า ใส่ปลาหมึกแซ่บๆ แบบบ้านๆ ไทยกาฬสินธุ์แกง อันนี้น้ำยานางเด้อจ้า ซื้อสำเร็จเลย 10 บาท แกงได้เทื่อนึง อันนี้โขลกพริกกับหอมแดงเด้อจ้า พอหยาบๆ ใส่ ไผมักเผ็ดก็ใส่หลาย เอาปลาหมึกลงก่อนเด้อจ้า เอาปลาหมึกลงหม้อก่อน เพื่อให้มันนิ่มๆ มันจั่งแซ่บ หม้อเดือดแล้วเฮาก็มาปรุงเด้อจ้า ใส่แค่ปลาแดกกับผงชูรสจักหน่อย เดี๋ยวเฮามาปรุงหม้อก่อนเด้อจ้า ชูรสใส่ส่ำนี้พอเด้อจ้า ปลาแดก น้ำเดือดเต็มที่แล้ว เฮาเอาเห็ดลงเด้อจ้า เพราะว่าบักอึมันสุกแล้ว บักอึมันสุกยากกว่าหมู่ ก็เอาใส่ก่อนหมู่ ตามด้วยเห็ด แล้วค่อยเอาผักลงทีละอย่าง โอ้ย หอม เห็ดสุกแล้วจ้า เฮาก็เอาผักลง อันนี้คือบวบ หลายชนิด บ้านนี้มักบวบ ใส่ไปเลย ผักหวานเฮาใส่ทีหลังกับผักอีตู่ ยังได้ผักหวานป่ามาแพงแพง ตรงนี้ 40-50 บาท ได้กำหนึ่ง ไปเลย นี่ข้าวเบียร์นะจ้า เป็นข้าวเหนียวที่เฮาเอามาแช่ไว้ประมาณ 15 นาที แล้วเฮาเอามาโขลก เพื่อจะมาใส่เพิ่มความนัวให้มันแซ่บ น้ำจะเข้มข้น ได้ที่แล้วเด้นี่ เดี๋ยวเฮาใส่ผักหวานแล้วเฮาก็ปิดไฟ ทุกอย่างมันสุกเรียบร้อย ใส่ข้าวเบียร์แล้ว ข้าวเบียร์เฮากำลังสุกแล้ว เฮาก็จะมาใส่ผักหวานกับผักอีตู่ ผักหวานลงไป โอ้ย หอมคักเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้างบ้านก็สิตื่นนั่นล่ะ โอ้ย สุกแล้วจ้า แซ่บเด้อ ปิดไฟเลยเด้อจ้า เอาใส่แล้วปิดไฟเลย สุกเรียบร้อยจ้า กินได้เลย แซ่บๆ โอ้ย หอม ขาดบักพริกอ่อนเด้อ มีบักพริกอ่อนบ้านใส่นี่สิแซ่บหลาย ไปตลาดก็บ่มี บ่คือตลาดบ้านเฮา มีซุอย่าง แล้วบ้าน บ้านนี้มักบักบวบ บักอึ มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บนัว เรียบร้อยแล้วจ้า แกงเห็ด สาวกาฬสินธุ์แกง แซ่บเด้อจ้า มา มากินข้าวแลงเด้อจ้าเด้อ